นี่พี่น้องไอ้ ต้มเห็ดกับไอ้หน่อไม้ใส่กันเนาะ ว่าไอ้สิซุปแล้วก็สิปิ้งปลาไอ้ ทู่กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆได้แต่มั่งพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวปิ้งปลาทู่ก่อนครับบัดนี้ นี่พี่น้องปลาทู ซื้อมารถพุ่มพ่วงบ้านพี่น้อง ไอ้ สามเข่งร้อยเนาะ เข่งกับเข่งโฟมเข่งสมัยใหม่ แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ นี่พี่น้องได้แล้วบัดนี้ แซ่บๆนำกันนะครับเดี๋ยวไป สุบก่อน
พี่น้องก็ได้พี่น้องไอ้ ซุปหน่อไม้ใส่เห็ดเนาะกับไอ้ ผักแกมเฮาบ่มีดอกบ่นี้ ก็ ปิ้งปลาทู เข่งแซ่บๆก็น้องบนนะครับเด้อ ก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาไอ้ ซุปหน่อไม้ใส่เห็ดพี่น้องก็ไอ้ มีไปปลาทูเนาะ ปลาทู เลื่อนได้ผักแกมเฮาก็มี กะหล่ำเหี่ยวๆกับไอ้ มะเขือส้มเขือเขือหน่อยกับไอ้พริก หอมมาแซ่บๆก็หนุ่มอุบลนะครับเด้อ พากันได้หยังกินข้าวก่อนเฮ็ดงานเนาะครับเนาะมาแซ่บๆก็หนุ่มอุบลนะครับเด้อ นี่เนาะ ข้าวเหนียวข้าวเย็นดอกเอาไอ้ ซุปเห็ด รสผมพ่วงคือเก่าพี่น้อง อืม อืม ปลาทูเข่ง สามเข่ง ร้อย จะไปซื้อไอ้ร้านค้า เข่งละไอ้ ห้าสิบห้าบาทต่างกันเนาะ เห็ดขอนหน่อยไปก็คือ ดอกน้อยๆดอก ยังไม่ค่อยเห็นดอกเห็ด อืม อืม เริ่มซ้อน บ่ถนัดมือปานใด ถนัดอยู่ดอกแต่มันใส่บ่ค่อยเก่ง มันกินบ่ปม <laughs> อืม อืม ดอกเงิน ว่าสิแกงจะบ่ได้แกงจักเทื่อ บ่ได้ใส่น้ำหันอย่างนั้นนั่ง นั่งเป็นปลาเลย หมองผมไม่ร้ายแห้งอย่างนั้น ผมจงว่า หมองอื่นก็บ่ค่อยมีเลยพี่น้องแต่หมองผมมันก็คัก ซุมื้อนี้เขาปลูกเบิดแล้วว่า โอ้โหโต ว่ะ อืม ฮะ ต้องใส่ใส่น้ำในน้ำอีกสีหนึ่ง เอา เสียคือกันหรอวะแต่คนละแบบ แดด ว้ายแมงวันหมดเลย มันสอบบ่เย็นไปแล้ว อากาศกำลังดี หมาผมว่ามากินเขาเลย นี่ผู้บ่าวหลายพากันขึ้นเขา ดีนะหมา อืม นี่ว่าขึ้นเขาคนมีหยัง มีความฮักเขาโรงแรม <laughs> ขำๆเด้อ เขาดำ มาพนานผู้เล่นเสียงอ้อมอ้อม เปิดเพลงผมอย่าเขามาเลยเพลงเลย มักกินปลาตัวผม มักแห้งคือปลา สลิดปลากระเดือดใหญ่ไหม มัก บ่ค่อยมีขาย กับปลาดุกแดดเดียว แซ่บแต่แพง สามตัวร้อย อืมหนองเงินก็มือ เนื้อแน่นๆเลยปลาทู ว้ากะ เริ่มมาเขาเขาเย็นบ่อุ่นซ้ำ เสียคือเก่าแล้วปะ สะนี่ยังไง อืม เริ่มเฮ็ดคลิปยากอ่ะ เขาเปิดเพลง จอบเอา เฮ็ดอีหยังเฮ็ดหน่อย นี่เห็ดขอน สายพันธุ์นี่บ่คือ เขาถามว่าเห็ดขอนเขาบ่จงไว้ให้มันใหญ่มันบ่ มันสิขายดีกว่าเขาไอ้ เก็บซ้ำนี่บ่ กินไปสงสัยไป <laughs> ส้มแห้งอะ ถ้าเขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ในนะครับเด้อเห็นคลิปต่อๆไป ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ พี่น้องจะแซ่บนำกันครับผม ปลาทูตัวกรอบๆอ้วนๆเลย ซุปหน่อไม้ <coughs> ใส่เห็ดขอน มาแซ่บๆแล้วเด้อ ขอบคุณครับ